สวัสดีค่ะ วันนี้เราถอนกระเทียมนะคะ ดูคนถอนนะคะสามคนค่ะสามคน
ฮ้อน
ห่อนแล้วห่อนแล้วตอนนี้ประมาณห้าโมงเอ้ยสี่โมงเย็นเนาะสี่โมงเย็นแล้วยังร้อนอยู่เลย ดูไม่ใส่หมวกสักคนเลย หมวกก็ไม่ใส่ลุยหน้าดู หัวกระเทียมหัวใหญ่ใหญ่ ใหญ่ใหญ่ดู ใหญ่ใหญ่อันนี้ใหญ่ใหญ่นะดูดูอันนี้ อันนี้หัวเล็กเล็กนะคะเนี่ยอันนี้หัวเล็กอันนี้หัวใหญ่ใหญ่ ดูนะคะนี่ อันนี้หัวใหญ่ใหญ่หญ้าก็เยอะคนก็แยะ หัวใหญ่มาก มาเด้อไผ่ถอนกระเทียมซอยอะ
พี่ซามิลาเริ่มมาลงคลิป
มาใกล้ๆเด้
เริ่มมาลง
อมาใกล้ๆ
เฟซบุ๊กแล้วนะ พี่ซามิลา
ใช่
ซามิลา
อ๋อ
ลงเฟซบุ๊กลงคลิปเรียว
ทำหญ้าไปด้วย เนอะทำหญ้าไปด้วย ถอนกระเทียมไปด้วย สามพี่น้องนั่นเนี่ยทำอยู่เนี่ย หัวใหญ่มากดู ใหญ่ไม่ใหญ่ดู
โอ้ยดู
อย่าเอาแต่หัวใหญ่โซเอาหัวเล็กโซหน่อย หัวเล็กหัวเล็กหัวเล็ก
ถ้าบลองถ้าบลองก็ น่าทำโอ้ร้อนโหด
โอ้ยนี่ลงกันกับตอนบ่ายนี่ก็เนี้ยตอนเช้าไม่ไหวตอนตอนเช้าเอากระเทียมเอาหอมไปแล้วตอนนี้เป็นกระเทียม
สู้
หอมเสร็จแล้วหอมเสร็จแล้วตอนนี้เป็นกระเทียมแล้ว
เสาตัดไว้ให้คุณสมาน
ได้กี่หวี
ของพิเซอร์ ของพิเซอร์ได้สองเครือ
สองเครือ
สิบเจ็ดหวี ของคุณหมอสิบเจ็ดเท่ากัน เฮ้ยสิบสี่
อ้าวของประเสริฐต่างหากของคุณหมอต่างหากหรือคิดว่าส่วนเดียวกัน
อยู่ทางพี่เด้
อ๋อ
เดินอยู่ทางพี่เด้
เห็นไปเต็มรถแกก็
เป็นรถของพิเซอร์สองเครือของคุณหมอสองเครือ
อืม
คุณหมอเห็นตระกูลเอาตังค์ให้คุณหมอ
ก็เครือใหญ่เด้ยุ่งเยอะ
อืมเครือใหญ่นะ
สองเครือ
เครือใหญ่สิบสิบหวี
บาส ปัดลูกไม่เห็นดกเลย กล้วยทำไมดกจัง
ถูกหัวกระเทียมแล้วหรือนะ
ลูกเหรอ
ถูกไหมนะ
ไหนหัวนี่ ลูกเหรอโอ้ลูกได้ไง โอ้
โอ้ย
มันอยู่ไกลย่าเดี๋ยวเว้ย
นะเห็นบ่
แหว่งครึ่งเลย
มาถูกได้ยังไงโคมองอยู่นี่ก็เห็นเนาะ
แหว่งครึ่งเลย
มันมาอยู่ไกลย่าไง
งานน่ะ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 สมคิดอะ สมคิด สมคิดสมคิด
มองเห็นอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวขออีกจิ้มให้พี่เอ๋พี่เอ๋เคาะก็แล้วกัน
นี่ไปข้อทำไมจิ้มให้มันได้หลายๆแล้วก็
จิ้มไปเคาะไป
อ่านอย่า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 ทำแบบนี้
เนี่ย
มันนะมันช้ามัน
เก็บหลายที
เอาเหลือโอ้
จับไหลหี
โอ้คือไวแม่คนหนึ่งจิ้มคนหนึ่งเคาะอะ
บอย
อย่าง
เหลือ
จิ้มไข่จิ้ม
นี้ อย่างนี้
จิ้มเอาเองจิ้มเอาเองเมียนเอาเอง
อย่างนี้
เอาเหลือ
อย่างนี้ แม่อย่ามาโยนให้กัน
จิ้มไปเรื่อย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 
ขี้ดินทำไมเนี่ย
นี่เริ่มเถียงกันแล้วนะคะ
เนี่ย เนี่ย โอ้ย
ทำงานตามกันเถียงกันไปเรื่อย เถียงหรือพูดกันเนี้ย
อุตส่าห์คุยกัน
คุยกัน
แม่หัวหนึ่งนี้มาโยนให้เราเคาะขี้ดิน
มีการจะมาให้กันข้ออีก
เออ มันมันไม่ใช่อ่ะ
อันนี้เอาขึ้นหิ้งไปยะ
ขอบคุณนะคะเอาขึ้นหิ้งตรงไหนล่ะ
เอาขึ้นร้านบ่หรอก
เออขึ้นลานอยู่แต่ขึ้นหิ้งอ่ะบ่ขึ้นแล้ว
มันเอาขึ้นร้านบอกเด้อแกมาให้
เออขึ้นลานแต่เนาะ
เอาขึ้นทุกวัน
เขาขึ้นเย็นนี้เขาก็ขึ้นแล้ว
เอาเอา เยี่ยมาให้คลิปเดียว
ขึ้นทุกวันเพราะงั้นใส่ไปกองไว้ตรงไหนล่ะ
ขึ้นทุกวันขึ้นทุกวัน ขึ้นทุกวันเก็บไปทุกวัน
เนี่ยเห็นบ่
ดีนะดินมันให้มันได้
เนี่ย
ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมคลิปคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย
ทำแบบนี้ เนี่ย
ได้สารโดนหัวเลย
บ๊ายบายบ๊ายบายคลิปหน้าเจอกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะสวัสดีค่ะ
รักก็ให้กดไลค์ love ก็ให้กดรักเออ
<laughs> มีแบบนั้นอีก